สวัสดีค่ะ วัดค่ะ งานวัดค่ะ งานวัดพระศรีนะคะ งานวัดพระศรีนะคะ มารีวิว ติดตั้งระยะแปรกันนะคะ โอ้ย ขอหลบร่มก่อนนะคะ มองไม่เห็นนะ มองไม่เห็น ทำไมอ่ะ อ๋อระยะ มันเอาปากกาไหม มันจะมองเห็นไหมช่าง
เช่นครับ
8 เซน8 เซน ระยะ8 เซน
ครับ
จริงๆเราทำเป็นตลับไม่ได้เหรอช่าง ตลับมาตรฐานแบบวัดทำเป็นตลับมันเลย มันจะง่ายกว่าเนาะ ตลับมาตรฐานขึ้นมาวัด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 เลยอะไรเงี้ย มองเห็นอยู่หรอก อ๋อมีเตาดีดอยู่แล้วนะ ดีดบนสังกะสีอยู่แล้ว สีมันลบไปแล้วมัน <laughs> มองไม่เห็นสีเลยฝั่งเนี้ย ไม่เป็นไรหรอกพอได้มันก็เส้นตรงนี่แหละ
ទីនេះទីអទីនេះវាមានតែបន្តិចនេះ
ពី
នេះ
បានមកហើយនេះបាន4ហើយ
នេះ5នេះ
អាក្រោយទី4ហើយ
នោះនេះបាញ់
มาพูดคุยกันก่อน ก็ร้อนนะ พูดคุยกันก่อนค่ะ
ទី5ទី5 5ទី4 3ហើយ
จริงๆอ่ะแผ่นสังกะสีอ่ะน้องจะต้องสั่งจากโรงงานโดยตรงนะคะเป็นแผ่นสังกะสีตัวที่รองก่อนนะคะแล้วก็ค่อยติดตั้งแปรระยะแปรนั้นก็แถวแรกก็ตามปกติตามแคตตาล็อกนะคะ12แล้วก็8 8 8 8 8จะพยายามไม่ได้อย่างนี้คราวนี้ สังกะสี ไซส์มาตรฐานเนี่ยคือลูกเหล็กอะค่ะเขาไม่ผลิตให้เราต้องสั่งไซส์ที่เราได้จากโรงงานที่ได้ล็อตเดียวโรงงานบอกว่าถ้าไม่ได้1,000 แผ่นก็จะไม่ส่งนะคะพอดีน้องอะเอามาเฉพาะลองติดตั้งก่อนว่าสังกะสีตัวเนี้ยใช้ได้หรือเปล่าเงี้ยนะคะ ถ้าทางทหารบอกว่าโอเคน้องก็จะได้เอาล็อตใหญ่เข้าเลยนะคะอันนี้เป็นอธิบายคร่าวๆก่อนว่าอย่างนี้
อ๋อนี่มีเวลาเฮ้ยกระเป๋าห้อง
ใช้เขายกแปรขึ้นมาติไม่เห็นเขายกเลย
ผู้หญิงอยู่ข้างล่าง
อะไรนะ
ผู้หญิงอยู่ข้างล่างโยกมา
บอกใช้เคนได้ไหม ใช้เคนยกแปรได้ไหมคะ
ไม่มีที่ว่างครับเดี๋ยวส่งไปที่เส้นที่เส้นครับ
เหรอ
ครับเดี๋ยวยิงงานที่เสร็จแล้วทำไว้ทำที่ตัง
แล้วอีก10 เส้นอยู่ไหนอะคะ
ครับ
อีก10 เส้นอยู่ไหนอะคะ อีก10 เส้นที่จะยิงตรงนี้อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างครับ
อ๋อยกเลยไหม
เดี๋ยวคุณส่งมาให้ครับ ส่งมาถึงครับ
ถึงไหม ไม่ต้องใช้เคนเหรอ
เดี๋ยวอันบนไปใช้เองครับ
อ๋อเราใช้เชือกก็ถึงนี่
ถึงครับ โยนี่อันว่ากันก่อน ว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอา safety มาให้
โอ้ย
มันต้องใช้ safety จริงๆแหละ ตัวนั่นน่ะ
โทษนะครับโทษ
ตามาช่วยจับมา
เกีย
มันถี่จริงๆอะ ระยะแปร เหล็กเขาอย่างหนานะจ๊ะ เหล็กจะยิงยากหน่อยเขาหนาจริงๆอะเหล็กอะ
นี่ฝากก่อน แน่
นั่นน่ะยังไม่เข้าเลยเอาสกรูรุ่นคมแล้วเนี่ย ยังไม่เข้าเลย เห็นไหมสองตัวแล้วยังไม่เข้าเลย เหล็กหนา เหล็ก คืออย่างนี้เหล็กมันหนานะคะสกรูก็ยึดยากแล้วยังมีแผ่นสังกะสีอีกแล้วเหล็กก็ต้องมาตรฐานอีก ยึดแต่ละเส้นเนี่ย ลำบากมากค่ะ โอ้ยร้อน
อันนั้นเมียนี่น่าเมื่อได้เลย ไปกรมตัวเมื่อไปกรมบันแลนแล้วก็เอา